It's one small step for man, one giant leap for mankind. Tranquility Base here. The Eagle has landed.
Five, four, three, two, one, zero. All engine running. Liftoff. We have a liftoff.
ขอให้เธอได้รู้กับสิ่งที่ฉันจะบอกเธอขอให้ฉันได้บอกกับสิ่งที่อยู่ข้างในขอให้ฉันได้บอกกับเธออีกทีได้ไหมถ้าเธอตอบฉันมาทุกอย่างจะเป็นจริงตลอดไปสิ่งที่ฉันจะบอกจะไม่อยากรู้มันหรอกถ้าเธอจะรู้คำตอบคือหัวใจสักห้องหนึ่งมันคงไม่หายไปก่อนกับสิ่งที่อยู่ข้างในแค่อยากให้เธอฟังตอนเสียงของใจข้างในนั้น
ขอให้เธอได้รู้
กับสิ่งที่ฉันจะบอกเธอ
ขอให้ฉันได้บอก
กับสิ่งที่อยู่ข้างใน
ขอให้ฉันได้บอก
กับเธออีกทีได้ไหม
ถ้าเธอตอบฉันมา
ทุกอย่างจะเป็นจริง
ตลอดไป เธอคนนี้ที่ฉันชอบมองเพราะสายตาเธอนั้นช่าง สวยงาม บนเส้นทางแห่งความรักและเหมือนแต่ความเหงาที่ไม่มีผู้ใด เจอนี่คือความเป็นจริงที่ฉันมีตลอดนี่คือความในใจที่ฉันมีเธออยู่นี่คือความเป็นไปที่ฉันหามันมานี่คือความทรงจำที่ฉันไม่เคยลืม กับสิ่งที่ฉันจะบอกเธอไม่อยากรู้มันหรอกถ้าเธอจะรู้คำตอบคือหัวใจสักห้องหนึ่งมันคงไม่หายไปก่อนกับสิ่งที่อยู่ข้างในแค่อยากให้เธอฟังก่อนเสียงของใจข้างในนั้น ที่ฉัน ได้บอก ไม่รู้ว่าเธอจะคิดอย่างไร มีคำถาม ข้างใน ที่ฉันนั้นอยากจะรู้คำตอบ นี่คือความเป็นจริงที่ฉันมีตลอดนี่คือความในใจที่ฉันมีเธออยู่นี่คือความเป็นไปที่ฉันหามันมานี่คือความทรงจำที่ฉันไม่เคยลืม กับสิ่งที่ฉันจะบอกเธอไม่อยากรู้มันหรอกถ้าเธอจะรู้คำตอบคือหัวใจสักห้องหนึ่งมันคงไม่หายไปก่อนกับสิ่งที่อยู่ข้างในแค่อยากให้เธอฟังก่อนเสียงของใจข้างในนั้นถ้าหากว่าฉันได้บอกก็อยากจะรู้คำตอบแต่คงต้องถามเธอก่อนความรู้สึกข้างในใจไม่อยากให้หายไปก่อนเธอยังคงอยู่ข้างในอยากให้เธอคิดดูก่อนฉันจะรอคำตอบเธอ สิ่งที่ฉันจะบอกฉันไม่อยากรู้มันหรอกถ้าเธอจะรู้คำตอบคือหัวใจสักห้องหนึ่งมันคงไม่หายไปก่อนกับสิ่งที่อยู่ข้างในแค่อยากให้เธอฟังก่อนว่าเสียงของใจข้างในนั้นและขอให้เธอได้รู้กับสิ่งที่ฉันจะบอกเธอขอให้ฉันได้บอกกับสิ่งที่อยู่ข้างใน ขอให้ฉันได้บอกกับเธออีกทีได้ไหม ถ้าเธอตอบฉันมา อยากจะเป็นจริงตลอดไป ถามหน่อย เธอชื่ออะไร อยากจะรู้จัก แต่ว่ากลัว อีกนิดหนึ่ง เธอก็จะไป ฉันก็แค่มอง แต่ว่าฉันไม่ได้ชอบเธอ เธอคิดว่ามันจะดีหรือเปล่า ถ้าเราสองจ้องตากันในคืนนี้ เก็บรอยยิ้มของเธอนั้นไว้ ขอแค่เธอไม่ยิ้มไม่ใครแค่ฉัน คนเดียว ไม่ได้ต้องการให้เธอมารัก แค่จะมองเธอไปสักพัก ไม่รู้ทำไมกลับไปก็คิดถึงแต่เธอ ไม่รู้ทำไมฉันเป็นแบบนี้ จะดีกว่าไม่มีเธอตรงนี้ ฉันไม่เข้าใจตกลงว่าฉันชอบเธอหรือเปล่า Kiss me, kiss me, please, baby, kiss me, please. I don't wanna live with you in my dream. Kiss me, kiss me, please, wanna rest in peace, yeah. I'm feeling kinda blue, just wanna be with you. เธอ You know my wait for you. เธอที่รู้ว่าเธอนั้นไม่ได้ต้องการแต่ก็ขอแค่ได้มองเพราะว่าฉันยังคงรออยู่ Oh girl, oh เธอ เธอคิดว่ามันจะดีหรือเปล่า ถ้าเราสองจ้องตากันในคืนนี้ เก็บรอยยิ้มของเธอนั้นไว้ ขอแค่เธอไม่ยิ้มให้ใครแค่ฉัน คนเดียว ไม่ได้ต้องการให้เธอมารักแค่จะมองเธอไปสักพักไม่รู้ทำไมกลับไปก็คิดถึงแต่เธอ ไม่รู้ทำไมฉันเป็นแบบนี้เธอดีกว่าไม่มีเธอตรงนี้ฉันไม่เข้าใจตกลงว่าฉันชอบเธอหรือเปล่าแต่แล้วฉันก็ชอบเธอ มันเป็นไปได้ไง ก็ตอนนั้นฉันบอกให้มองแต่แล้วทำไม ฉันถึงหลงเธอ ในช่วยคิดหน่อย ว่าฉันควรมองหรือฉันควรเข้าไปหาเธอ I saw you in my dream last night. I know I got you on my mind. Should I stay here and say hi? But you're gone, so I have to find you. Where are you? Please let me know. I'm gonna find you. ไม่ว่าเธออยู่ที่ไหน ขอให้เราได้พ บเจอกันในคืนนี้ Don't just be in my dream. Just waking up แต่เธอก็ไม่อยู่แล้วเพียงแค่อยากพบเธอ Let me know the way ไม่อยากให้เธอหายไป With you would I stay ต้องทำยังไงให้เราได้อยู่ด้วยกัน Where are you? Please let me know. I'm gonna find you. ไม่ว่าเธออยู่ที่ไหน ขอให้เราได้พบเจอกันในคืนนี้ Don't just be in my dream. Where are you? Please let me know. I'm gonna find you. ไม่ว่าเธออยู่ที่ไหน ขอให้เราได้พบเจอกันในคืนนี้ Don't just be in my dream. Where are you? Please let me know. I'm gonna find you. ไม่ว่าเธออยู่ที่ไหน ขอให้เราได้พบเจอกันในคืนนี้ Don't just be in my dream. Where are you? Please let me know. I'm gonna find you. ไม่ว่าเธออยู่ที่ไหน ขอให้เราได้พบเจอกันในคืนนี้ Don't just be in my dream.
รอรถอยู่ตรงนี้ อากาศมันกำลังดี ฉันเห็นเธอเดินผ่านแต่ไม่อยากให้แค่ผ่านแต่ความสัมพันธ์อยู่ไหลจะไม่มีใครใช่ไหม 'Cause I want you know เพราะว่าฉัน จริงๆห้ามไม่ไหวจริงๆเก็บไปฝันและนอนละเมอคิดถึงเธอ และเธอจะคิดยังไงฉันจะต้องทำไง เธอจึงสนใจเพราะว่าฉัน อยากมอบดอกไม้ให้เธอ เธอจะรับไหม เธอจะมีใจช่วยหันมาหน่อย ขอให้ฉันได้มอบดอกไม้ให้เธอ เธอจะรู้ไหม และคนในใจฉันนั้นคือเธอ ขอให้เธอนั้นมารับดอกไม้ ฮูฮูฮู มารับดอกไม้ ฮูฮูฮู มารับดอกไม้ ฮูฮูฮู มารับดอกไม้ ผมไม่มีดอกไม้ให้คุณเลย ไม่มีเลยไม่มีสักดอก ขอโอกาสได้ไหมแค่ครั้งเดียว เธอทำให้ฉัน จริงๆห้ามไม่ไหวจริงๆเก็บไปฝันและนอนละเมอคิดถึงเธอ และเธอจะคิดยังไงฉันจะต้องทำไง เธอถึงสนใจเพราะฉัน อยากมอบดอกไม้ให้เธอ เธอจะรู้ไหม เธอจะมีใจ หันมาหน่อย ขอให้ฉันได้มอบดอกไม้ให้เธอ เธอช่วยรับไว้ หากคนในใจฉันนั้นคือเธอ ขอให้ฉันได้มอบดอกไม้ให้เธอ เธอจะรับไหม เธอจะมีใจช่วยหันมาหน่อย ขอให้ฉันได้มอบดอกไม้ให้เธอ เธอจะรู้ไหม และคนในใจฉันนั้นคือเธอ ขอให้เธอนั้นมารับดอกไม้ ฮูฮูฮู มารับดอกไม้ ฮูฮูฮู มารับดอกไม้ ฮูฮูฮู มารับดอกไม้ ให้เธอ แค่อยากมอบดอกไม้เธอช่วยรับได้ไหมเธอมีใจบ้างไหมเพราะว่าฉันนั้นอยากจะมีเธอไว้มันจะเกินไปไหมเพราะฉันกลัวและก็เพราะว่าฉันนั้นชอบเธอ
Three, two, one, zero, zero.
Wake up at ten A M. Then I have my breakfast. Suddenly my friend called me. It's calling to the cafe. Said that I am not hungry. It's going to the cafe. It's getting started from my license. Kinda had to go in. Got diamond headphone in my ear. Sounding on my friend's ear. I look to the right, and then I saw the girl walking near. She looked at me, but that is not the best I see. 'Cause her hair is like an apple, and now I'm afraid to wonder what I should do, so I can start talking to you. Rather than behind the fence, to find the shadow. Just me, just me, me time. Goodbye, red hair girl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 . Goodbye, red hair.
Beautiful, beautiful.
Somewhere I go and I need to remember your face. Do you think I have forgotten? How could I forget that pressure over my head? Can I get it out? Looking for someone to love me. I lie and let it go.
Walking in, she looked at me, but that is not the face that she got. Her hair is light and purple, and now I'm afraid to wonder what you do. So I can start talking to you, and nothing behind my friend. So like a shadow, text me just leave me talking. Goodbye, red hair girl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 .
ที่เป็นเรื่องของ ดนตรีและบันเทิง
เอายัง
มาเอาปะพร้อมปะ ไอ้ตอนเริ่มเสียบถูกแล้วใช่ไหม โอเคโอเค
นะคะก็กำลังเดินทางไป รับกล้องนะคะถึงแม้วันนี้เราจะไม่มีเรียนนะคะ แต่เราก็ต้องทำงานค่ะ นี่นี่คือเมจินะคะบุคคลที่คนที่คนที่เรามารับกล้องในวันนี้นะคะ อ่า อ่า เอ้ยว่าเพื่อนดีกล้องค่ะ
เอาเลยใช่ไหม
เป็นไงบ้างครับ
ดีมากครับ ดีที่สุดเลย
เทคหนึ่งคำถามที่สอง
รู้สึกยังไงว่ามีแฟนเพลงมาฟังเพลง
พี่ฟังก่อน
แล้ว
รู้สึกยังไงบ้างเวลาเที่ยงคืนต้องมานั่งทำงาน
ผมไม่ได้ทำอะไรเลยครับ นั่งดูเฉย
อ้าวแล้วรู้สึกยังไงเป็นคนซ้
ๆถ้าถ้าผมไม่ติดขี้เกียจก่อนผมก็ไม่ต้องมานั่งสัมภาษณ์ตรงนี้หรอก โคตร
อ่า นี่ก็เป็นเวลาสี่เกือบห้าโมงแล้ว ที่เราติดอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมๆนี้นะคะ เพื่อตัดต่อคลิปวิดีโอทั้งคลิปคอนเทนต์นะคะ แล้วก็ live session แล้วก็คลิปสัมนะคะ ซึ่งหน้าที่ของเราคือตัดต่อคลิปคอนเทนต์ที่จะลงวันที่สามนี้นะคะ แล้วก็ เราก็นั่งตัดมาตลอดทั้งชีวิตของเราแล้ว เราเรา spoil spoil
ถ้าเลือกได้ระหว่างวง จีซ่ากับชูโรสนะครับ
ก็ก็คงต้องเป็นชูโรสครับ
spoil แค่นี้พอนะคะ เดี๋ยวยังไงรอติดตามชม แต่คลิป แต่คลิปนี้น่าจะลงหลังจากที่คลิปอันเนี้ยลงไปแล้ว เพราะงั้นก็ทุกคนแบบรู้สึกว่ามันดีหรือไม่ดียังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ จะได้พัฒนาในคลิปต่อๆไปนะคะผมวู้วู้วู้วันนี้ก็เป็นอีกวันที่เราตัดคลิปนะคะ ก็เราก็มายืนเปลี่ยนบรรยากาศ แต่มันก็ยังเป็นห้องเดิมอยู่
ผมได้ยินเสียงนะได้ยินเสียงแบบช่วยด้วย ช่วยด้วยอะไรเงี้ย ผมก็เลยเฮ้ยอะไรวะแล้วมันบุ๋มบุ๋มบุ๋ม
วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่เรามานั่งตัดคลิป ตอนนี้นะคะสิ่งที่ทำก็คือปรับแสงทุกช็อต โอ เอ็ม จี ค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาตีสองนะคะ เพิ่งตัดคลิปเสร็จก็เลยกำลังเอาลงไดฟ์ค่ะ ก็นอนไม่ได้นะคะ เพราะว่า อัพได้เจ็ดชั่วโมง บ้าไปแล้ว
เบอร์รี่เมลอนครับผม
มากีตาร์หนึ่ง
ไม่
ไอฟิวยิ้มอะไร
ไม่ได้ยินจริง
ไอฟิวก็ไม่ได้ยิน
ตัวไหนก่อนพี่ เราก่อนก็ได้มา มาเล่นมา